จะทะเลาะกันทำไมอะลูก จะทะเลาะกันทำไม เลิก เลิกกัน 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 เลิกกันเลย โอ้เมื่อกี้ไม่ทันเลย ไม่ทันท่าวิ่ง ไม่ทัน ไม่ทันท่าวิ่งดีใจ ใครอะ ย่า
ครอบครัวมันนี่ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศ เวลาเรากลับมาบ้าน อันนี้ก็เราออกไปข้างนอกมา ก็จะดีใจค่ะ เขาจะมีขังอยู่ในบ้าน อันนี้เพิ่งเปิดให้เขาออกมานะคะ ปกติก็จะเฝ้าอยู่ข้างนอกบ้าน มีมารวยเฝ้าอยู่ข้างนอกบ้าน เวลาไม่มีคนอยู่ ก็จะมีอยู่เฝ้าอยู่นอกบ้านสองตัวอยู่ในบ้าน แล้วก็ที่เหลืออยู่ห้าตัว สี่ห้าตัวก็จะอยู่ ฝั่งนู้นยังไม่ได้ ยังนี่ยังออกมาไม่ครบนะคะเนี่ย แยกกันไว้เพราะว่าเวลาเปิดประตูเอารถเก็บเนี่ยค่ะ
จับมาด้วย
ถ้าหลายตัวนี่ก็คือจะวุ่นวายกันค่ะ
ไปจับมันนี่ดิ
วิ่งตัดหน้าตัดอะไรเงี้ย รถกลัวรถจะเอาไปกินอย่างเงี้ยค่ะ กลัวจะก๊อปเพราะว่าความดีใจ
กลิ่นใคร กลิ่นใคร ไปดม ดมกลิ่นใครอะ แม่ยังไม่ได้จับใครเลยนะวันเนี้ย จับแต่หมาบ้านเราไม่ได้เคยไปจับหมาที่อื่นเลย ตาหวาน มารวยตาหวาน มารวยครับ ยิ้มให้แม่หน่อย ยิ้มกล้องหน่อย ตาหวานด้วยทำตาหวาน ปิ๊บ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  ยิ้มให้แม่หน่อยครับ มารวย มารวยครับ ยิ้ม หันมา หันมองกล้อง ยิ้มหน่อย หันมองกล้อง เอาให้เซเว่นหวาน ยิ้มหวานหวาน เร็ว มารวยครับ ทำไมจะต้องหลบกล้องขนาดนั้นล่ะ หวานหรือยัง ยังไม่หวานเลย อย่างนี้ไม่ใช่ยิ้มหวาน ยิ้มหวานนะทียิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวานหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะ อ่ะ บายบาย หันหน้ามามองกล้องเร็ว จะได้เลิกถ่ายกัน อ่ะ ทำตาหวานหวาน มารวยตาหวาน อ๋อ ยิ้มแล้วเหรอเนี่ยเนี่ย โอเคไม่ค่อยชอบเข้ากล้องใช่ไหม โอ้ยแม่อย่าถ่าย ก็หล่ออ่ะก็ต้องถ่ายดิ ไม่ถ่ายคนหล่อจะไปถ่ายใครแล้วเนี่ยหืม ไม่ถ่ายมารวยตาหวานรวยตาหวาน สวัสดีแม่ครับก่อน สองข้างข้างนี้ด้วย ข้างนู้นด้วยสวัสดีครับ <laughs> ไปเข้าบ้านกัน เข้าบ้านไหม พี่หมาแอบมอง หมาแอบมองเอ้า อุ้ยน่ารักจังเลยสวัสดีครับ เอามาเกาะดีๆเร็ว เดี๋ยวแม่จะเปิดให้เร็วๆสวัสดีครับ โอ้โหอยากออกแล้ว ตาลครับ แต้มอย่าตะกุยสิมันเสียงมันดังอะลูก แต้มอย่าทำเสียงดังไว้ครับ ไว้ครับ อ่ะให้ตาลมามั่งให้ตาลมาตาลมา ตาลมามั่งตาลมามั่ง อ่ะเร็วเร็ว อ่ะเอาตาลมาตะเกาะทางนี้โอ้โห อ่ะสวัสดีครับมาเร็ว แต้มสวัสดีตลอดเลย ทำอะไรกันนะลุง มันวิ่งทำอะไรกัน วิ่งกูกันไปไหน โอ้ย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  โอ้ย ไปวิ่งเข้ามุมอะไรก็เสร็จเขาอะ ออกมานอกมุม นู่นนู่นไปแล้วไปแล้ว <laughs> จะล้มไอ้อ้วน กระโดดมันจะล้ม แล้วจะไปดักเขาทำไมอะ โอ้ยมันจะล้มไอ้ตาล ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเขาเล่นกันตาลตาลไม่รังแก ตาลไม่เอา ตาล ทำไมมันเข้าให้มันเข้าใกล้มันก็ได้หรอก โอ้ย รักจังเลยแม่เนี่ย รักจริงๆเลย อ้วนรถเขาจะขยับแล้วนะอ้วน ไอ้ลูกรักเนี่ยมัน ไอ้ลูกรักเนี่ยมัน มันอะ โอ้ยหงายหลังไอ้โอไอ้ตาล เอ็งชนอย่างนี้แม่ก็จะหงายหลังอะที่ ดู เขาทำอะไรวะหน่อยอ้วนเช็คของแล้วอ้วนเช็คของแล้ว อ้วนเช็คของแล้ว มีอะไรกินได้ไหมไม่มีเลยไงอ้วน มีแต่ผลไม้งั้นเลย มีอะไรเป็นของมารวยไหมไม่มีเลย อ้วน อ้วนอ้วนยังไม่มาหาแม่เลยวันเนี้ย อ้วนครับ อ้วนยังไม่มาหาแม่เลย อ้วนครับอ้วน วันนี้ยังไม่ได้มาสวัสดีแม่เลยเนี่ย ไอ้แต้มข้าวยังไม่หมดอีกเหรอแต่เช้าอะ แต้มยังกินข้าวไม่หมดอีกเหรอแต้ม ฮะ ตายแล้วแต้มเอ้ย ไอ้ตาล ตาลจะวิ่งมาชนอย่างนี้ไม่ได้ แต้มเองนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆ ตาลกินอะไรอะลูก ตาล ตาลเคี้ยวอะไร ขนุนหรืออะไร ขนุน ขนุน ไม้ ไม่ได้ ไม่เอา กินได้ที่ไหนล่ะ อ้วนไปไหนลูก ขอนอน เหนื่อยสิ เย็นไหมอ้วน ลมพัดเย็น น้ำตาลครับ น้ำตาล นั่งลง นั่งลง นั่งดีๆ นั่งหล่อๆ นั่งไม่ต้องมุดเข้ามา ไม่ต้องมุดเข้ามา นั่งหล่อๆ เร็วๆ มาหาแม่ก่อน ตาลครับ ตาลครับ เรียกน้ำตาลนะเนี่ยไม่ได้เรียกโอเลี้ยง โอเลี้ยง ห้ามบุก ห้ามบุก โอเลี้ยงทำอะไรอ่ะ แม่หมา แม่หมาวิ่งหนีฝน แม่หมาวิ่งหนีฝน ดู กลัวแต่ออกมาทำไมอ่ะ มันนี่ออกมาทำไมอ่ะ มันนี่กลัวฝนแล้วมันนี่ออกมาทำไม หมาแกะ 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 หมาแกะสวัสดีค่ะ นั่งลงสิคะ ปาวนั่งลง ปาวนั่งลงดีๆลูก นั่งเรียบร้อย ปาวนั่งเรียบร้อยลูก นั่งให้แม่ดูทีนั่งเรียบร้อยทำไง นั่งเรียบร้อยทำไงลูก แต้ม ดูแต้มนั่งเรียบร้อย แต้ม แต้ม อ้าว โอเลี้ยง โอเลี้ยง โอเลี้ยงตบยุงให้แม่ดูหน่อย โอเลี้ยงตบยุงให้แม่ดูหน่อย โอเลี้ยงปัดยุง ปัดยุง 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 โอเลี้ยง โอเลี้ยงคะ โอเลี้ยง พี่แต้มทำอะไรอ่ะ พี่แต้มทำอะไร พี่แต้ม พี่แต้มทำอะไรอ่ะ ฮะ ไปชวนเขาเล่นอีกแล้ว ไม่มีใครเขาเล่นหรอกมาเลยแต้ม โอเลี้ยง โอเลี้ยงปัดยุงหน่อยดิ มียุงไหม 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 แต้มทำอะไรโอเลี้ยงอะแน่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  ไม่ต้องไปเลียกันเลย ไปดูที่หน้าบ้านใครมา ลุยลุยลุย แน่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  ไม่ต้อง เซาซีเขาแต้มอ่ะ